สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานสาขา 2 นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะที่มองหารถยนต์นะคะ คุณภาพดีเกรด A มือ 2 นะคะ ลูกค้าติดต่อนุชมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ Suzuki Swift นั่นเองนะคะ เป็น 1.2 GL นะคะ ลูกค้า ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ 300,000 นะคะ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่เดือนละ 6,000 เท่านั้นเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ รถขนาดเล็กนะคะ รถกระทัดรัดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ลูกค้าติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามารับฟังโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะโปรโมชั่นมีขับฟรี 90 วันนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัด ยอดได้เต็มเลยนะคะ ฟรีดาวน์นั่นเองนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครสนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาหานุชได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมารับชมนะคะ รายละเอียดรอบคันของตัวรถคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับมาด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้ให้เลยนะคะ ลูกค้าสีดำด้วยนะคะ มาพร้อมตาสัญลักษณ์นะคะซูซูกิตรงกลางเป็นสีโครเมียมให้เลยนะคะ นี่มาพร้อมทะเบียน 9กไก่รอเรือ 6801 นั่นเองนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าออกมาให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ถัดมานะคะ ตัวหลอดไฟนะคะ จะเป็นไฟ LED มาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้ให้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ถัดมาตัวแม็ทนะคะ ลูกค้าคันนี้จะมาพร้อมแม็ทแต่งให้แล้วนะคะนี่เลยสวยๆด้วยนะคะ มาพร้อมยางนะคะ ปี 2021 เลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นนั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวยางก็เป็นยางปีใหม่ ๆ เลยนะคะ นี่สีแดงสวยสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ ตัวไฟเลี้ยวด้านข้างให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นกระจกมองข้างนะคะ ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านี่ สำหรับด้าน รอบๆตัวคันรถนะคะ ลูกค้าเป็นคันที่เล็กกระทัดรัดน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ Suzuki Swift ปี 2019 นะคะคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละ 6,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเงินเดือน 12,000 สามารถออกได้เลยนะคะนี่ ถัดมาด้านหลังเลยนะคะลูกค้าจะสังเกตเห็นเป็นหลอดไฟ LED นะคะ ตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็นี่เลยนะ จะมีพร้อมชุดแต่งด้านข้างหลังแบบนี้ให้ลูกค้าเลยสวยๆเดิมๆนะคะ นี่ ใครที่มองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะมาวันนี้จะมาเป็นสีแดงนะคะ จะบอกว่าทางเต็นท์นะคะ มีทั้งหมด3สีเลยนะคะ มีสีดำสีแดงสีขาวนั่นเองนะคะ แต่วันนี้พามารับชมสีแดงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปรับชมด้านในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่ถัดมาด้านในลูกค้าสังเกตเห็นเลยนะคะเป็นเบาะใหม่ๆเลยนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามาพร้อมเบาะผ้าเลยนะคะ เบาะผ้าแบบใหม่ๆ นุ่มๆเลยนะคะ ด้านในสะอาดมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยตัวคานนะคะ ครบทุกอย่างนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านลูกเล่นกันนะคะ ถัดมาด้านในนะคะ ลูกค้าก็คือด้านในข้างในนี่ก็คือสะอาดมากๆนะคะ ลูกค้าอ่ะก็เตรียมสตาร์ทรถให้ดูนะคะนี่ สำหรับด้านหน้าจอนะคะ ลูกค้าก็จะขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลขไมล์นะคะ 40,000 นะคะ 1,960 กิโลนะคะ ลูกค้าถือว่าไมล์นะคะ วิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะเป็นไมล์เดิมจากเจ้าของเลยนะคะ ไม่มีการกอไมล์นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ถัดมาด้านตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีตาสัญลักษณ์ให้แบบนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu Suzuki Swift ขอโทษทีค่ะ ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ถัดมาลูกเล่นนะคะ ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านี่เลยด้านข้างนะคะ ก็ประมาณนี้ให้นะคะสำหรับด้านถัดมานะคะ ตัวพวกลูกเล่นเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้ก็มีแบบนี้นะคะ จะไม่มีตัวจอให้นะคะ มี FM นะคะ AM อย่างนี้ให้หมดเลยนะคะ ลูกค้านี่ด้านในตัวรถจะบอกว่าแอร์เย็นมากนะคะ ตอนนี้ลูกค้าจ๋า นี่เลยนะคะสำหรับด้านในก็ถือว่าไม่เล็กนะคะสำหรับรถจะเล็กแต่ว่าด้านในกว้างนะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่มองหาอยู่สนใจอยู่นะคะ ก็ติดต่อสอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปรับชมตัวด้านหลังกันดีกว่าเนาะ นี่เลยนะคะสำหรับด้านในนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า มา แป๊บหนึ่งนะคะ พอดี กุญแจน่าจะล็อกอยู่เดี๋ยว กดล็อกก่อน ถัดมาเลยลูกค้าเป็นด้านหลังนะคะ นี่นะคะสำหรับตัวนะประตูหลังของเขานะคะ ก็นี่เลยนะคะ จะมองว่ารถเป็นคันเล็กนะคะ ลูกค้าแต่ว่าภายในตัวรถนะคะ คือ กว้างมากๆ ลูกค้าจ๋าเห็นแบบนี้นะคะ นี่เลยให้ซูมให้ดูเลยนะคะ นี่กว้างๆเลยนะคะ ลูกค้าอะสนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้มี3สีนะคะ มีสีดำสีแดงสีขาวนั่นเองนะคะ สนใจสีไหนนะคะ รีบโทรเข้ามาหานุชเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็ ผ่อนเดือนละ 6,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ 6,000 นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ลูกค้า ปี 2019 เลยนะคะ มาพร้อมไมล์ที่วิ่งใช้งานไปแค่ 41,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าก็วิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยนะ มาพร้อมชุดแต่งให้แล้วนั่นเองนะคะ ก็คือแม็กแต่งให้เลยสวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าภายในตัวรถก็คือยังสะอาดนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำด้วยนะคะ ไมล์ก็ไม่มีกอเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้นุชด้วยนะคะ ลูกค้าเผื่อจะไม่พลาดชมนะคะ ในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์นุชนั่นเองนะเต็นท์ร้านเหล้านะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ